เรามาดูดวงรายวันของคนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ ประจำวันที่ 26 กุมภาพันธ์ 2566 นะคะ คนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ คนที่เกิดวันอาทิตย์วันนี้ โห เงินมาเลยนะคะ เงินมาเลย มีโอกาสได้เงินก้อนนะคะ วันนี้เงินก้อนที่คุณรอคอยนะคะ มีโอกาสสำเร็จ มีโอกาสได้เงินนะคะ วันนี้มีโอกาสได้เงินก้อนนะคะ มีเกณฑ์ได้เดินทางนะคะ วันนี้มีผู้ใหญ่คอยสนับสนุนช่วยเหลือหลายๆคนคิดอยากจะไปทำบุญนะคะ ช่วงนี้สิ่งที่คุณคิดและหวังนะคะ มีโอกาสที่จะสำเร็จ แต่สิ่งที่ต้องระวังระวังปัญหาเก่าปัญหาเดิมนะคะโรคเก่าโรคเดิมหรือสิ่งเก่าๆเดิมๆจะย้อนกลับมาให้คุณปวดหัว และคิดหนักกลุ้มใจนะคะ เงินก้อนที่คุณรอคอยมีโอกาสสำเร็จนะคะ วันนี้มีโชคนะคะ สื่อนำโชคของคุณวันนี้คือเลขที่บ้านนะคะ เลขที่บ้านแล้วก็อายุของตัวคุณเองให้โชคนะคะ สีเสริมดวงนำโชคของคุณวันนี้นะคะ สีส้ม สีฟ้านะคะ แล้วก็สีเหลืองให้โชคนะคะ เลขหน้าไพ่ของคุณวันนี้นะคะ 173 นะคะ 173 ขอให้คุณโชคดีร่ำรวยค่ะ